สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับเราก็จะมาแนะนำระบบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบอัพฝากรูปอัปโหลดรูปนะครับ โดยที่อัพรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีลายน้ำขึ้นมานะครับหลายๆคนอาจจะขี้เกียจไปทำใน Photoshop นะครับ หรือจะเข้าโปรแกรมนะครับ โดยเข้ามาที่ระบบนี้ครับ เราจะอัพรูปลงไปครับ แล้วก็ใส่ลายน้ำไปด้วยนะครับ แบบอัตโนมัติเลย ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปที่ระบบนะครับ ก็ถ้าใครสนใจตัวระบบนะครับ อยากจะซื้อระบบซื้อโค้ดนะครับ พูดคุยนะครับ หรือจะสอบถามการเขียนโปรแกรมเนี่ย ก็แอด Line @ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้งานกันดีกว่านะครับ นี่เลย ตัวหน้าระบบก็จะเป็นแค่นี้นะครับ ง่ายๆครับ เราจะลากรูปลงมาที่นี้ หรือว่าเราจะอัพรูปลงตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำเป็นลายน้ำหรือจะไม่มีลายน้ำก็ได้ครับ ก็กดเลือก option ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นข้อความจากที่เข้าไปในลายน้ำนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่นะครับ เช่น ครับพิมพ์ข้อความที่เป็นลายน้ำลงไปครับ แล้วก็ตำแหน่งนะครับตำแหน่งสมมติว่าผมเอาไว้ตรงขวาบนแล้วกันนะครับ อันนี้คือความโปร่งใสของตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ขนาดตัวหนังสือสมมติว่าเอาขนาดใหญ่เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็อัปโหลดรูปนะครับ ผมคลิกอัปโหลดรูปนะครับครับ เมื่อกี้ผมคลิกอัปโหลดรูปไปเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็กดอัปโหลดรูปภาพ เห็นไหมครับ ก็จะได้รูปภาพมานะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีลิงก์ครับ ก็จะเป็นลิงก์ต่างๆนะครับ เอาไว้ดาวน์โหลดรูปหรือว่าเอารูปเนี่ยไปวางนะครับ ตามเว็บไซต์หรือว่าตามที่ต่างๆที่เราจะใช้งานนะครับ เรากดคัดลอกนะครับ พอคัดลอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาวาง เห็นไหมครับ พอเรามาวางลิงก์ที่ตรงเบราว์เซอร์ ยู อาร์ แอล ครับ ก็จะขึ้นลายน้ำแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นระบบอัปโหลดรูปนะครับ แล้วก็สามารถสร้างลายน้ำที่รูปได้ทันทีนะครับ โอเคครับ ตัวระบบก็มีสั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครสนใจตัวโปรแกรมหรือระบบนี้นะครับ ก็แอด Line @ ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจะซื้อโค้ดซื้อโปรแกรม แก้โค้ดเขียนโค้ดใหม่อะไรก็ว่ากันไปครับ สร้างโปรแกรมใหม่ขึ้นมานะครับ ก็แอดไลน์กันมาก็ได้นะครับ ก็ระบบนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ